สวัสดีค่ะต่ายแสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองค่ะวันนี้ต่ายจะพาทุกท่านมาชมเรือนงามหลังโตๆหลังนี้ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปชมความงามภายในกันนะคะสำหรับเรือนหมู่เรือนไทยหลังนี้ค่ะเชิญค่ะ เชิญมาด้านนี้เลยค่ะ หลังนี้นะคะด้านล่างค่ะของเราเป็นงานเสาปูนคานปูนค่ะส่วนตัวเรือนด้านบนค่ะเป็นตัวเรือนไม้สักค่ะมุงด้วยหลังคา single roof สวยๆแบบนี้เลยค่ะหลังนี้ท่านเจ้าของบ้านให้นามไว้ว่าเรือนเกริกเกียรติค่ะ เสาซุ้มบันไดค่ะก็จะใช้เป็นเสาไม้สักต้นโตๆแบบนี้เลยค่ะเชิญด้านบนเลยค่ะ ขึ้นมา step แรกค่ะตัวขั้นบันไดชั้นแรกนะคะติดตั้งเป็นตัวบันไดค่ะกว้าง2เมตรเลยค่ะกว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยนะคะขั้นบันไดใช้เป็นขนาดหน้าไม้2 คูณ 12ค่ะเดินแบบสบายเท้ากันไปเลยค่ะ ขึ้นมาจุดแรกค่ะจุดนี้ค่ะเป็นจุดรับแขกจุดแรกของตัวบ้านค่ะตัวชานพักที่ดีไซน์ไว้ให้แบบกว้างขวางหรูหราโอโถงแบบนี้เลยค่ะโชว์เสาสักธรรมชาติต้นโตๆแบบนี้เลยนะคะ ตัวด้านบนค่ะติดตั้งเป็นตัวฝ้าหลุมนะคะก็คือเป็นหลังคาที่จะคุมตัวชานพักและตัวบันไดด้วยก็จะติดตั้งเป็นตัวไฟช่อสวยงามแบบนี้เลยค่ะ เชิญค่ะ เดินสบายเท้ารับลมเย็นๆได้เลยนะคะตอนนี้แดดร่มลมตกแล้วบรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวปิดประตูโชว์นิดนึงค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นประตูที่ปิดตรงช่วงของทางขึ้นตัวเรือนค่ะแบบนี้ มีลายฉลุแกะสลักสวยๆเลยค่ะเชิญค่ะ เปิดประตูมาค่ะเพื่อจะรับแขกขึ้นเรือนค่ะจะเจอ ตัวลานระเบียงค่ะตัวนี้จะเป็นลานระเบียงที่โล่งและกว้างมากเลยค่ะตัวนี้นะคะเราตัวลานระเบียงนี้ค่ะเป็นพื้นที่ใช้สอยรวมค่ะแล้วก็จะโอบล้อมด้วยตัวเรือนต่างๆค่ะก็จะมีเป็นเรือนนอนค่ะซ้ายขวามีเรือนรับประทานอาหารค่ะมีเรือนครัวอยู่ด้านหลังค่ะ ตัวราวระเบียงติดตั้งเป็นตัวกระเบื้องลายไม้ค่ะเพื่อให้เขามีลวดลายที่สอดคล้องกับตัวเรือนค่ะก็มาทางด้านนี้เลยค่ะเรือนแรกค่ะทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นตัวเรือนนอน master ค่ะเชิญค่ะ ตัวเรือนชั้นบนนะคะจะใช้เป็นตัวไม้สักค่ะก็คือเป็นตัวฝาลูกฟักที่เราดีไซน์มาให้สำหรับตัวเรือนนั้นๆนะคะความกว้างของตัวเรือนเท่าไหร่ก็ทำฝามาเท่านั้นเลยค่ะเปิดประตูมาจะเจอเป็นตัว มุ้งจีบค่ะ เรือนหลังนี้นะคะลูกค้าให้ติดตั้งเป็นตัวมุ้งจีบเพื่อป้องกันตัวแมลงเวลาที่เราต้องการจะ รับลมธรรมชาติแต่ว่าจะมีตัวน้องมุ้งนี่ค่ะช่วยป้องกันน้องแมลงได้ค่ะเชิญด้านในค่ะ ค่ะตัวเรือนนี้นะคะผนังเป็นผนังไม้สักค่ะเป็นฝาลูกฟักสกลค่ะติดตั้งด้วยฝ้าไม้สักทรง slope ค่ะก็จะได้ความโปร่งของตัวเรือนค่ะ สามารถรับลมธรรมชาติเข้ามาได้ตอนนี้ลมพัดโฟลเย็นเข้ามาภายในตัวเรือนเลยค่ะในห้องนี้ถึงแม้ไม่เปิดแอร์ก็อากาศสบายเลยค่ะด้านนี้ค่ะติดตั้งเป็นห้องน้ำภายในตัวเรือนค่ะซึ่งเป็นห้องน้ำ private ภายในตัวเรือนนะคะก็ตอนนี้ปูกระเบื้องติดสุขภัณฑ์เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังนี้ลูกค้าเลือกเป็นงานพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องนะคะ ใช้ตัว accessory ภายในห้องน้ำค่ะเป็น accessory สีทองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายชำระฝักบัวราวแขวนผ้าตัวก๊อกน้ำนะคะก็จะเป็น accessory ที่เป็นสีทองทั้งหมดค่ะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะอยากได้เป็นสีเงินสีทองก็สามารถแจ้งต่ายได้เลยค่ะหรือต้องการจะเปลี่ยนห้องน้ำให้เป็นผนังไม้พื้นไม้แล้วติดตู้อาบน้ำก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวไปชมตัวเรือนอีกหลังหนึ่งนะคะซึ่งเป็นเรือนฝั่งตรงข้ามกับเรือน master นะคะตัวเรือนนั้นค่ะเราจะดีไซน์ตัวเรือนค่ะให้เป็นตัวเรือนที่มีขนาดยาวและใหญ่กว่าเพื่อจะได้แบ่งพื้นที่ใช้สอยเป็นห้องห้องห้องค่ะห้องแรกเลยค่ะทางด้านนี้ค่ะ ท่านเจ้าของบ้านออกแบบมาให้เป็นห้องพระค่ะ ค่ะทุกห้องนะคะจะมีการติดตั้งตัวมุ้งจีบไว้ให้ด้วยค่ะอันนี้แล้วแต่ลูกค้านะคะว่าอยากจะได้ให้เราติดตั้งหรือไม่อย่างนี้ค่ะ เปิดไฟค่ะ สาธุค่ะตอนนี้ค่ะก็ ท่านเจ้าของบ้านก็เอานิมนต์ พระและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้ามาภายในห้องนี้แล้วค่ะตัวฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าหลุมทรงเรียบค่ะ ขออนุญาตปิดก่อนนะคะ ถัดมาห้องที่2ของตัวเรือนค่ะท่านเจ้าของบ้านดีไซน์ให้ห้องนี้ค่ะเป็นห้องเกียรติยศค่ะหรือว่าท่านจะดีไซน์ให้เป็นห้องอเนกประสงค์หรือห้องนอนก็ได้นะคะ ตอนนี้ค่ะห้องเกียรติยศห้องนี้นะคะ ก็ได้นำของสะสมของท่านเจ้าของบ้านค่ะ เข้ามาติดตั้งภายในห้องเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเป็นรูปภาพข้าวของเครื่องใช้ต่างๆนะคะ ของ ขุนเกริกเกียรติค่ะ อยู่ภายในห้องนี้ค่ะ ตัวฝ้าค่ะติดตั้งเป็นฝ้าทรง slope เช่นเดียวกันค่ะ ตัวเรือนไม้สักพื้นไม้เต็งเงาๆแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปชมโซนถัดไปของตัวเรือนกันค่ะ ค่ะ มาห้องที่ 3 ของตัวเรือนนี้นะคะ ลูกค้าออกแบบให้เป็นห้องนอนค่ะ เชิญค่ะ ห้องนอนห้องนี้ค่ะ ขนาด 4 เมตรคูณ 4 เมตรค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็เอาเฟอร์นิเจอร์เข้ามาติดตั้งภายในห้องแล้วค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเตียงเป็นตู้นะคะ ตัวฝ้าทรง slope สูงสูงโปร่งๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้เราอยู่ภายในห้องนอน เปิดหน้าต่างลมก็ flow เข้ามาภายในเลยนะคะ ส่วนเรือนนี้ค่ะ ห้องนี้ก็มีห้องน้ำภายในตัวเช่นเดียวกันค่ะ โซนด้านนี้เลยค่ะ ห้องน้ำห้องนี้ขนาด 2 เมตรคูณ2เมตร50ค่ะ ติดตั้งเป็นพื้นกระเบื้องผนังกระเบื้องเช่นเดียวกันค่ะ ลูกค้าอยากจะได้เป็นตัวงานที่เป็นพื้นไม้ผนังไม้ติดตั้งตู้อาบน้ำก็สามารถออกแบบกับเราได้นะคะ ห้องนี้ก็ใช้ติดตั้งอ c เซสซอรี่เป็นสีทองเช่นเดียวกันค่ะ ถัดจากตัวเรือนฝั่งขวาค่ะ มาโซนตรงกลางนี้เลยค่ะ เรือนนี้ค่ะขนาด 4 เมตรคูณ 6 เมตรค่ะ ท่านเจ้าของบ้านดีไซน์ให้เป็นเรือนรับแขกหรือจะเป็นห้องรับประทานอาหารก็ได้นะคะ ติดตั้งเป็นตัวบานเลื่อนกระจกค่ะ เป็นบานเลื่อนคู่ค่ะ ตัวเรือนนะคะ โดยรอบจะติดตั้งเป็นผนังกระจกทั้งหมดค่ะ เพื่อให้ได้รับแสงและความโปร่งค่ะ เชิญชมภายในเลยค่ะ ฝั่งตรงข้ามของทางเข้านะคะ ก็จะติดตั้งเป็นบานประตูสไลด์เช่นเดียวกันค่ะ เพื่อให้เชื่อมไปยังตัวเรือนด้านหลังได้เลยค่ะ ตัวฝ้าค่ะติดตั้งเป็นฝ้าทรง slope เช่นเดียวกันนะคะ ได้ความโปร่งของตัวเรือนมากค่ะ ถ้าเราอยู่ในเรือนนี้นะคะ คือผนังกระจกทั้งหมดสามารถเปิดได้ค่ะ เปิดหน้าต่างแล้วก็ลม flow ภายในได้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีเฟอร์นิเจอร์ติดตั้งบ้างเล็กน้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นของสะสมของลูกค้าค่ะ อยากให้ชมตัวพื้นมากเลยค่ะ ตอนนี้พื้นของเราติดตั้งเป็นพื้นไม้เต็งนะคะ ก็ลงสีแล้วเงาสวยงามมากเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปชมเรือนด้านหลังกันนะคะ เชิญค่ะ ค่ะ ถัดจากตัวเรือนตรงกลางค่ะ เดินมาโซนนี้เลยค่ะ จะเป็นช่องทางเดินระหว่างเรือนนะคะ ขนาด 2 เมตรค่ะ ตัวชายคาของตัวเรือนนะคะ เขาก็จะมาบรรจบกันค่ะ เราก็จะใช้ติดตั้งเป็นตัวรางน้ำสีน้ำตาลค่ะ เพื่อให้แมทกับตัวเรือนค่ะ เชิญด้านนี้เลยค่ะ ค่ะ จะเป็นตัวพื้นที่ลานระเบียงด้านหลังของตัวเรือนทางด้านขวานะคะ ซึ่งถ้าตามแปลนก็จะเป็นส่วนของด้านหลังของห้องนอนค่ะ ตัวนี้สามารถเปิดหน้าต่างออกมารับลมในโซนนี้ได้ค่ะ หรือว่าเป็นพื้นที่ใช้สอยเพิ่มของตัวเรือนค่ะ หรือว่าจะออกแบบดีไซน์ให้ขยายเป็นห้องอเนกประสงค์ต่างๆ เพิ่มได้เลยนะคะ ส่วนโซนด้านนี้ค่ะ เป็นตัวเรือนสุดท้ายที่เราจะแนะนำให้ชมนะคะ เป็นตัวเรือนด้านหลังสุดค่ะ เรือนนี้นะคะเดิมท่านเจ้าของบ้านค่ะ ดีไซน์ให้เป็นตัวเรือนครัวค่ะ แต่เนื่องด้วยว่าพื้นที่ใช้สอยชั้นล่างเรามันเยอะมากค่ะ ลูกค้าจึงย้ายโซนครัวด้านบนค่ะ ไปเป็นโซนครัวด้านล่างแทน ตรงโซนนี้จึงได้เพิ่มขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งห้องนอนค่ะ เชิญค่ะ ประตูทางเข้าค่ะ ติดตั้งเป็นประตูเลื่อนเช่นเดียวกันค่ะ ภายในห้องนอนนี้ค่ะ ขนาด 4 เมตรคูณ5เมตร50ค่ะ ก็จะได้ห้องกว้างๆโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ตอนนี้ก็มีเตียงค่ะ เข้ามาติดตั้งแล้วชุดผ้าม่านติดตั้งแล้วค่ะ เปิดหน้าต่างลมโฟเย็นมากเลยค่ะ อยากจะบอกว่าบ้านไม้กับวิวท้องทุ่งนี้มันช่างเข้ากันเสียจริง ๆ เลยค่ะ ลองชมวิวทุ่งนะคะ ตอนนี้ถ้าเราอยู่บนบ้านไม้แล้วเปิดหน้าต่างไปเห็น feel ของท้องทุ่งเขียวๆนะคะ ก็ รู้สึกว่าได้ feeling ที่ happy มากเลยค่ะ ตัวฝ้าติดตั้งเป็นฝ้าทรง slope เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็ ใช้เป็นไฟดาวไลท์ค่ะ ส่วนมากลูกค้านิยมจะเป็นไฟดาวไลท์เนื่องจากเขาดูแลง่าย ถ้าเกิดมีปัญหาในการที่จะต้องซ่อมแซมปรับเปลี่ยนก็สามารถจะทำได้ง่าย หรือถ้าเกิดว่าจะต้องการใช้เป็นไฟช่อ chandelier อะไรก็สามารถแจ้งต่ายได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมโซนด้านข้างของตัวเรือนนี้กันค่ะ เชิญค่ะ ออกมาจากตัวห้องนอนค่ะ เดินมาทางเชื่อมนี้มาถึงลานระเบียงอีกหนึ่งฝั่งของตัวเรือนค่ะ ซึ่งจะเป็นฝั่งซ้ายค่ะ ก็จะเป็นลานระเบียงซึ่งอยู่ด้านหลังของตัวเรือน master ค่ะ ตัวนี้ลานด้านนี้จะกว้างมากเลย ลูกค้าสามารถใช้พื้นที่ตรงด้านนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในการที่จะรับประทานอาหารนั่งกินลมชมวิวโซนนี้ได้เลยค่ะ ส่วน 2 ประตูนี้ค่ะ ประตูแรกเราใช้เป็นตัวห้องซักล้างหรือห้องซักผ้า laundry ได้เลยนะคะ ในโซนนี้ค่ะ ตอนนี้ลูกค้าก็ติดตั้งเครื่องซักผ้าค่ะ ตัวในห้องนี้ใช้ติดตั้งเป็นตัวพื้นปูนผนังปูนค่ะ ขนาด 2 เมตรคูณ2เมตร50ค่ะ ถัดมาประตูที่ 2 ค่ะ โซนนี้ค่ะใช้เป็นห้องน้ำ รวมค่ะ ไว้สำหรับรับแขกค่ะ ก็เป็นขนาดห้องน้ำขนาด 2 เมตรคูณ2เมตร50ค่ะ ตัวพื้นค่ะ ติดตั้งเป็นพื้นกระเบื้องค่ะ แล้วก็ผนังกระเบื้องค่ะ ตัวอ c เซสซอรี่ภายในเป็นสีทองเช่นเดียวกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นฝักบัว สายชำระตัวก๊อกอ่าง ตัวราวแขวนผ้ารวมถึงที่วางกระดาษทิชชู่ค่ะ ก็จะใช้เป็นอ c เซสซอรี่สีทองทั้งหมดค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีแดดอ่อนๆค่ะ แต่ก็มีลมพัดเย็นๆค่ะ บรรยากาศดีมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศรอบนอกของตัวเรือนกันนะคะ ไปค่ะ
เรือนเกริกเกียรติเรือนไทยหลังงามหลังนี้ค่ะ โครงสร้างด้านล่างจะเป็นงานเสาปูนคานปูน แต่งโทนสีน้ำตาลค่ะ เราเน้นและใส่ใจเรื่องงานฐานรากเป็นสำคัญนะคะ เพื่อความมั่นคงแข็งแรงของตัวเรือนของเราค่ะ แต่ถ้าหากลูกค้าท่านใดต้องการที่จะปรับเปลี่ยนจากงานเสาปูน เป็นงานเสาไม้สักต้นโตๆก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ ส่วนตัวเรือนชั้นบนค่ะ เป็นเรือนไม้สักทองค่ะ โทนสีเป็นโทนสีสักทองอมน้ำตาลค่ะ โครงหลังคาเป็นโครงเหล็กมุงด้วยหลังคา single roof ค่ะ สี Heaven Brown ค่ะ ซึ่งเป็นหลังคานำเข้าจากต่างประเทศค่ะ มีให้เลือกหลายเฉดสีมากเลยค่ะ สำหรับเรือนไทยหลังงามหลังนี้ค่ะ ราคาเบ็ดเสร็จพร้อมเข้าอยู่เพียง 5,880,000 บาทค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมสามารถแอดไลน์ได้ที่ ID Line @s459 ค่ะ ฝากผลงานของแสงชัยรุ่งเรือง และฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แสงชัยรุ่งเรืองบ้านไม้สักทองด้วยนะคะ